เขากินน้อย เขาชอบวันหนึ่งกินข้าวมื้อหนึ่งแบบบางทีพี่ออกกำลังกายขนาดนี้พี่ไม่กินข้าวพี่จะใช้แรงนี่ไหนเดี๋ยวก็เป็นลมหรอกแล้วมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเขาไปออกกำลังกายแล้วไปกินกาแฟแล้วหัวใจมันเต้นแรงแล้วแบบข้าวไม่กินไป cardio ตอนเช้าเข้า ไอ ซี ยู เลยน้ำตาลมันตกหลายคนอาจจะที่ลดน้ำหนักนี่อันตรายนะครับต้องกินน้ำตาล
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดไม่ใช่ตักน้ำตาลกินนะ
ไม่ใช่
ทานข้าว
ทานข้าวเออใช่แบบว่ากินหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวหน้ามืดอะไรอย่างนี้แบบต้องแล้วพี่อู๋เป็นคนทำงานเยอะด้วย
เออทานข้าว อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก เออจะเป็นห่วงเรื่องอะไรอีกใกล้กัน
ใกล้ๆกันออกกำลังกายเหรอ
เออต่อไปข้อต่อไปมีอะไร
เออ เออไปข้อต่อไปผมว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องการลงทุนแล้วก็อุปสรรค หมายถึงว่าเป็น feel แบบเรื่องแบบเรื่องเออเรื่อง
เออก็จริงก็จริง
นะสรุปนะก็คือกินน้อยเรื่องการลงทุนอยากให้เขาเริ่มลงทุน
อ่า
เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของแบบอุปสรรคที่แบบไม่รู้จะใครแบบไม่หวังดีอะไรเงี้ยมาทำให้ ไม่ดีกับพี่อู๋อะไรเงี้ย
ผมจะห่วงน้องเรื่อง work life balance แบบคิดมากเกินไปอะไรอย่างนี้ก็เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับคนรอบๆอ๋อเป็นห่วงเรื่องนอนไม่หลับการพักผ่อนนอนหลับยาก
เฉลย
เออ ถูกอยู่นะเนี่ย
ของผมอะไรนะพักผ่อนออกกำลังกายหนักเฮ้ยแต่ว่าออกกำลังกายหนักอะผมไม่เป็นห่วงพี่อู๋เลยเพราะว่าผมชมพี่อู๋มากว่าแบบเฮ้ยมีวินัยเก่งก็เขาเจอเทรนเนอร์ดีด้วยแล้วเรื่องกินน้อยอันนี้ยังห่วงอยู่เขา
ของไกลหนัก แต่เข้าใจเรื่องที่เขาห่วงของการลงทุนนะ